สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่ อี ยู ครับ ยูโรนะครับ สหภาพยุโรป เกิดขึ้นในแง่มุมที่ว่าเขาเรียกว่าเป็น อี ยู Digital Transparency เป็นวิธีการใช้คำว่าวางกรอบ อันนี้คือคำกลางนะ ไม่ใช่ตีเส้นให้เดิน ไม่ใช่บังคับ เพราะถ้าออกไปในแนวนั้นก็คงเหมือนย้อนหลังกลับไปสู่โลกใบเก่า แต่คราวนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสื่อสารด้วยก็คือ เขามีความตื่นตัวไงครับ ยุโรปอเมริกาล้วนแล้วแต่มีความตื่นตัวในเรื่องของโลกหลังองค์กรหรือ digital nomad นั่นหมายความว่าพรมแดนจะบางลงบางลงและบางลง เขาจึงต้องสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อจะปรับระบบภาษี